เอาแล้วผมขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของChanom Channel stream วันนี้นะผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะผม วันนี้คือ GM re-rank มาหลายวันแล้วนะครับตอนนี้เท่าไหร่ re-rank มา2วันแล้วทุกคน ตอนนี้อยู่ patch 2ครับ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยนะ เขา re-rank มาแล้วทุกคน วันนี้เราจะไปดัน rank กันครับตาม step เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวนะ 4,500อ๋อขาดอีก101นะฮะ คือตอนนี้ผมกำลังอัพฮายาโตะนะผมไม่ได้มีอะไรอัพฮายาโตะมากมายผมอัพไปทีละตัวนะครับผม มา วันนี้เรามาดัน rank กันทุกคน ผมไปกับ มือขวาผม2คนนะ ใครอยากเล่นคอมเมนต์มาได้นะผมตาม step นะครับ ก็อ๋อ เข็มกัดบิงเกอร์ เฮ้ยเอ้ยคนนี้คืออะไรอ่ะอยู่ดี คนใน clan ผมก็มีไอ้สัญลักษณ์บิงเกอร์ขึ้นมา เข็มกัดบิงเกอร์คืออะไรอ่ะทุกคน เข็มกลัดบิงเกอร์นี่มันเอามาจากไหนอ่ะ กิจกรรมอะไรอ่ะ มันมีเข็มกัดบิงเกอร์ด้วยทุกคน เข็มขัดบิงเกอร์คืออะไรอ่ะ เข็มขัดบิงเกอร์มาจากไหนอ๋อ เนี่ย เข้าร่วมบิงเกอร์ในศึกลัมเพจ2020อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เอาไปจากนี้ปะ คือจะถึง50แล้วทุกคนถ้าถึง50มันจะอ๋อที่ไงเข็มขัดบิงเกอร์ตัวนี้ ถ้าเก็บถึง50แล้วมันจะอันนี้ได้ทุกคนของผมก็ยังเหลืออีกนะ เหลือเล่น ให้ถึง6ตาผมตอนนี้เล่นไปได้2ตานะก็ใกล้จะได้แล้วทุกคนมา ใครที่อยากเล่นนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะ ครับ let's go ผมยังไม่ได้แชร์ลงเพจเลยเนาะเดี๋ยว ข้อหน้านี้ขอไปแชร์ลงเพจก่อน <laughs> เดี๋ยวเข้าเกมช้าแบบช้ามากอะ เดี๋ยวจะต้องแชร์ก่อน นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นที ก็เป็น YouTube ครับ ใครที่ YouTube ตอนนี้ผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม กด แชร์ผมตรงนี้ แล้วก็ ฟิตข่าว ไม่ต้องกดแชร์ไปเพจสิ ทิ้งกัน กดไปที่แชร์แล้วกดคัดลอกทุกคน ไปที่เพจครับ ไปที่เพจ Nay Chanom ใครยังไม่ได้กดเอาไลค์กดแชร์เพจฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปหนึ่งที คือผมจะเข้าเกมช้า ไม่รู้จะโผล่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมรอ โอ้โห ท้ายวงแน่ทุกคน ท้ายไม่ใช่ท้ายวงเลย ท้ายกับท้ายเกาะเลยอะ <laughs> ท้ายแมปเลยอะ มา ท้ายแมปแล้วก็ท้ายก็ท้ายครับผม อ่ะ โอ้มีตัวหนึ่งตรงนั้นนะ ตีหนึ่ง ผม มารีแล้วเราต้องรีบดันนะ คือผมแยกกับน้องผมนะ คือผมเข้าช้า มากดอะไรอยู่ แชร์อยู่ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปหาน้องผมก็ได้ ผมน่าจะไปได้อยู่ เนาะ มาก่อน มัน เต้มันน่าจะเข้า เต้มันน่าจะเข้าไอ้หอดูดาวปะ เอ้ยหอนาฬิกาปะ พอละ รอมันขึ้นชั้นบน มันขึ้นชั้นบนเลย ล้มนะครับผม ได้ first blood ครับ ถอยฮะ แล้วมีไอ้วอลนะผม เราได้ first blood เราก็ควรถอยนะ ไม่ควรรีบต่อนะ ถ้ามันกระตุกก็คอมเมนต์บอกนะผม จะได้ ไปตั้งค่า stream อะไรใหม่ๆ ปรับใหม่ stream ให้นะ เอา มันไปเก็บของกัน แต่ต้องระวังด้วยนะผมว่ามัน เรามาดูโอนะฮะ ไม่ใช่มาโซโล่ ต้องระวังทีมมันด้วยนะ ประเด็น ถ้าผมโดนตุยตอนนี้ผมน่าจะร่วงอะ ปล่อยเข้าไปครับผม เฮ้ย อ๋อผมลืมเปิดเสียงเกมว่าอยู่ทำไมเสียงมันเบา <coughs> เจริญเลย ยกเลิก เอ้า ทำอะไรอยู่อะฮัลโหล จะแคมป์กันไปไหม เต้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 แคมป์กันไปไหมทำอะไรอยู่อะเต้ โอ้โห รอครับรอรอรอลาเต้สงสัยติดธุระอยู่นะ จะแคมป์กันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาไปเปิดเสียงเกมก่อน เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเสียงเกมทุกคน โอ้โห อยู่ทำไมเสียงเกมมันเบามาก เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงยิงเลยนะ ว่าผมว่าเพลงทุกคนก็คงไม่ฟังเพลงกันหรอกเนาะ <laughs> ขอร้องแหละอย่าเพิ่งฟังกันเถอะเนาะ คงไม่จำเป็นหรอกไอ้เพลงเนี่ย อ้าวมีคนชวนลง44ทุกคน ไม่วันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะดัน แรง44ครับ เอามาก่อนลาเต้ยังไม่มาเลยทำอะไรดี เล่นรอไหมทุกคน เล่นต่ออะไรปะครับ ว่างั้นต่อเลยดีกว่า ลงแรงรอลาเต้ผมมา ใครที่เข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผม ก็ตอนนี้ผม ได้สร้างแคนนะครับผมชื่อแคนว่าบิเตอร์นะผม ใครที่สนใจก็ คอมเมนต์มานะผมขอเข้าร่วมได้เลยนะครับผมรับตอนนี้เพิ่งมี4คนนะผมรับอีก6ที่นะครับจะเอา10คนก่อน มีใครสนใจก็คอมเมนต์มานะผมรับอีก6ที่นะครับผม ตัวย่อก็มี4ตัวนะครับผมคำว่าบีทนำหน้าอย่างเดียวนะเอาคำว่าบีทอย่างเดียวครับผมนำหน้านะ ก็ใครที่จะเข้าคอมเมนต์บอกได้นะผม กระตุกอ่ะค่อนข้างจะกระตุกเลย ทุกคน มา เราจะดันไปเรื่อยกัน ไม่ว่าจะถึงแรงอะไรเนาะ แต่ก็จะพยายามครับผม เอาจริงนะผมค่อนข้างชอบทะเลทรายมากกว่าเกาะสวรรค์นะตอนนี้ ผมไม่ค่อยชอบเกาะสวรรค์สักเท่าไหร่นะ ถ้าจะเล่นมา มันไม่รู้สึกครับ มันหาเนินเล่นยากอะ มันหามุมเล่นได้ไม่เหมือนเนี่ย มันหาเล่นยากนะสำหรับผมนะ คือมันหามุมเล่นยากครับ หามุมนึงเล่นนี่มันค่อนข้างที่แบบจะหายากเลยนะ ไม่รู้จะเล่นมุมไหนอะไรเงี้ย โอ้ ตรงนี้มี P90 ตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ย มีตัวหนึ่งข้างล่าง เราเคาะได้นะ ฟาร์มเลยทุกคน ขี้เกียจไปรอเคาะแล้ว ค่อนข้างจะกระตุกเลยเนาะ ใน stream ไม่รู้ว่าจะกระตุกหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าผมกระตุกอะ ทุกคน ใครเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้คือเหงาอะ เหงาไม่มีเพื่อนเล่น ใครเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกับChanom Channelด้วยนะครับผม แป๊บนึงนะ เก็บของอัตโนมัติหยิบไอเทมอัตโนมัตินี่ไง จะเก็บไว้เก็บโทเค็นทุกคน เปิดนั้นมันจะเก็บโทเค็นอัตโนมัติให้เรา ฟาร์มผมฟาร์มก่อนนะ อย่างนี้ด้วยเห็นไหม ของพวกนี้เราจะเก็บปกติครับ เราจะเก็บแค่โทเค็นอัตโนมัติเนาะ ตกแค่นี้ก็เจ็บเหรอ เอ้ยเดี๋ยวขอเป็นปืนกัน กลัวไม่ต้องตกใจนะครับผมถือลูกซอง ไอ้ reload เร็วนะ ก็ผม เนี่ยอย่างเงี้ย ผมเอามาลองใช้อยู่ตอนนี้คือแบบ ผมต้องการแบบปืนมัน reload เร็วๆทุกคนตอนนี้ผมลองเอาลูกซอง reload เร็วมาใช้อยู่นะ นี่เป็นลูกซองสายฟ้าผม reload 2เนาะ ซึ่งมันจะลั่นค่อนข้างจะจับช้ากว่าไอ้ ลูกซองลั่น1ของผมนะ แต่ก็เอาไปลองก่อนเนาะ ผมขอมาลองก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามัน แบบเรายิงพลาดใช่ไหมครับมันจะ reload ค่อนข้างเร็วนะผมค่อนข้างจะชอบเลย แต่ ไออีโวลูกซองใหม่ที่ผมคน ใครที่จะติด top ผมบอกเลยว่าต้องตื่นเร็วๆหน่อยนะครับผม ถ้าอยากได้นะ คือแบบใครติด top เลยผมได้เลยเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่ผม อ่านดูก็น่าจะประมาณว่าวันสุดท้ายผมของการเก็บไอกิจกรรมนี้ผมใครเก็บได้ top 100ใครเก็บติด top 100ก็จะ ได้ ส่วนของ เอากล่องของใครออกไง จะได้ส่วนของลูกซองใหม่4กระบอกเลยนะผม4กระบอกเลยเนาะ ก็ใครที่ติด top 100ใน วันสิ้นสุดกิจกรรมนะครับผมไม่ใช่คนที่ติด top ณตอนนี้นะครับ มีคนยุนหัวผมเหรอ ตรงนู้นไง เหมือนมีคนอยู่บนจานดาวเทียมด้วยทุกคน แต่เราต้องมีปืนยิงตะข่ายนะ เราไปหาปืนยิงตะข่ายกัน เราจะขึ้นไปยิงเขา หรือเราไม่ต้องขึ้นนี่ ผมรีบเปิดไปไหม โทษผมรีบไปตะเกีย น่าไปข้างล่างเลยหรือเปล่าครับ ฟังจากเสียงนะ เฮ้ย มาพักเสียงหน้าจอเลยตอนนี้เกือบไปแล้ว อยู่ซ้ายมือผมนะ เอ้า เฮ้ยยิงไงอ่ะ โอ้ตะกี้ไม่ได้ดูเองนะแต่ ยิงได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ คือผมมุมว่าผมมองไม่เห็นเขาไง เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงอ่ะ โอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลย เล่นแต่รอบผมเจอแต่แบบ คนเก่งๆอ่ะครับหรือผมไก่เองวะเนี่ย นี่ครับผมก็เนี่ยคนนี้56 53นี่คือเอามาจากไหนอ่ะ คือเนี่ยเขาแรงไม่ได้สูงนะแต่เข้ามาจากไหนอะ นี่ยังอยู่แรงกันอยู่เลย คิวดิสก็เดิมๆเดินๆแบบธรรมดานะ เนี่ย ก็แบบเข้ามาจากไหนอะครับไอ้53 56เนี่ยเฮ้ยเกินไปไหมอะ เนี่ย นี่คือหมุนไปแล้ว คือครับผมก็ใครฝั่งไหนที่ชนะก็จะได้บัตรพวกนี้ไปก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับผมคือ100อันดับ คนอันดับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัลพิเศษวันเมื่อวันที่สุดกิจกรรม คือ ผมไม่แน่ใจว่าต้องติด top 100ตอนนี้หรือแบบติดเคยติดครั้งหนึ่งได้หรือยังไงนะผม คือ แค่ติด top 100ได้หรือประมาณไหนผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่คือแบบถ้าเราติด top 100คือเราจะได้ลูกซอง4กระบอกทั้ง4แล้วทั้ง4กระบอกเลยนะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะทุกคน ผมก็ว่าก็คือใครอยากได้ก็ต้องตื่นก่อนตี 5แล้วก็นั่งรอจดจ่อให้มันถึงตี 5มันจะรีปุ๊บผมก็ต้องเล่น <coughs> ทั้งหมด6ตา กลุ่มแนะนำให้คุณเล่นแล้วคุณก็ตายแล้วก็เล่นแล้วก็ตายแล้วก็เล่นแล้วก็ออกเลยก็ได้นะผมก็จะประมาณนั้นนะเราก็จะสกอร์ที่แบบเพราะว่าออกแล้วก็ตายหรือก็แพ้อะไรเงี้ยเราก็จะได้เป็นไอ สัญลักษณ์นี้มาเร็วๆนะผมก็ประมาณนั้นนะครับผม ตามนั้นเนาะ อ๋อแล้วคือตอนนี้คือลาเต้เล่นจบแล้วนะผมหรือว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นจบแล้ว เพราะมันเพิ่งรีมา โอเค เช็คจากแต้มแล้วก็ บวกมา7เนาะ เต้เล่นบวกมา7นะครับ ก็วันนี้มันอากาศร้อนนะครับขอเล่น stream แค่แป๊บเดียวเนาะ17 นาทีขอ stream แค่นี้ไปก่อนนะครับผมมันร้อนอะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม See you again next time ครับผม ถึงม้าจะเร็วแค่ไหนแต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ